โอเคนะครับ วันนี้นะครับก็กราบสวัสดีนะครับ พี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ที่ทั้ง FC และก็คนที่ติดตามนะครับ ก็เจอคลิปนี้แล้วก็รบกวนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บอยด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมนอนอยู่บ้านแล้วก็ มีสายเข้านะครับ วันนี้มีสายเข้ามานะครับ สายเข้ามาว่า โทรคุยกันแล้วครับ ว่ามีพระมาแบ่งนะครับ น้องได้พระมาส่งรูปมาบอกว่า ผมดูแล้วคร่าวๆนะครับ น่าจะเป็นพระแท้นะครับ เป็นพระแท้ 80% พระแท้แน่นอน แต่อีก 20% เรามาดูหน้างานกันนะครับ ตอนนี้น้องมาจากผมนัดนะครับ มาที่บ้านเลย น้องมาจากอยุธยานะครับ มาดูกันนะครับ ว่าจะได้จบกันเท่าไหร่นะครับ เป็นบอกเลยนะ ผมบอกเลยนะว่าเป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จวัดเกศชโยนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้ซื้อหรือเปล่านะครับนะฮะโอเคนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับ วันนี้น้องก็มาถึงแล้วนะน้องเต้มาถึงแล้วนะครับ มาจาก สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่มีพระมาก็ที่ได้นัดกันไว้นะนี่เลยนะครับ เต้นะครับน้องเต้นะครับ ก็มีพระเข้ามาใกล้ก็ได้ครับนี่ ที่นัดดูกันไว้นะสมเด็จนะครับ วัดเกตนะครับ ตอนแรกไม่มีตลับเนาะ
ไม่มี
ที่ผมมามีตลับครับ ทองคำพ่อกั่นนะครับเนื้อทองคำอันนี้ทองคำปีไหนเต้
ปี37ครับ
นี้แท้ดูง่ายอยู่แล้ว อันนี้ขอส่องก่อนแล้วกัน
เอาเลยนะ
นี่คุณแก่ของเมื่อกี้นะครับกำลังจะส่องทำการส่องกัน นัดออกมาตั้งแต่นี่ซื้อเลย
ซื้อเลยครับ
เต้อะไร เต้ร้ายอย่างนี้ตีข้าวไปเท่าไหร่ เห็นส่งมาก็เห็นพระสมบูรณ์ดีนะ
เอาเปิดให้นะเลยนะ700,000
อันนี้พิมพ์6 ชั้น
กลางครับ
6 ชั้นเลยนะ ทำไมต้องว่าแขนยาวมันไม่สมผม
มันก็มองได้สองมุมนะ
ที่ดูพระก็เรียบร้อยดีนะ
ว่า ใช้คำว่า
ผมก็ส่องไปรอบหนึ่งนั่นแหละนะครับก่อนจะถ่ายผมส่องไปแล้วส่องตรวจสอบเขาเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเต้เขาก็ได้มาแบ่งก็ โอเคเลย น้องคนนี้มีแต่บวก
มีแต่ให้
ไม่ใช่ราคามาแล้วต่อดิโอ้โหกันอีกแล้ว700,000ใช่ไหมตรงนี้700,000ที่ส่องแล้วมันก็พิมพ์ มันไม่ได้พิมพ์แบบหลักเลยเนาะอย่างเงี้ยถ้า700,000สัก500,000ได้ไหม
เอาดีๆนะ
500,000เลยเด้
ขาดทุน
อันนี้ตลับเป็นเสื้อใหม่ใช่ปะ
ไม่ซื้อครับตลับ20 กว่าปีเจ้าของใช่ใช่ใช่
ก็ได้มาใส่เลยใช่ไหม
ตลับผมซื้อมา
ตลับนะก็เลยนะก็น่าจะนี่นะหนักปึ๊กไปนะ
35 กรัมมั้ง
35 กรัม ไม่อันนี้ซื้อพระก็แถมตลับด้วยแล้วกันราคานี้
มันต้องแถมอยู่แล้วนะราคานี้
นะครับ ก็เต้ก็ได้แถมก็500,000เล่ม
550,000แล้วกันนะ
อุ้ยตอบเกือบโดน
550,000ขายให้
อันนี้คือเอาความจริงเลยนะแบบซื้อกันแบบไม่มีบังนะครับ ผมแบบเรียวๆเลยไม่ตัดคลิปด้วยนะครับ ผมลงแบบนี้นะครับ อันนี้550,000เหรอเดี๋ยวก่อนนะดูมุมก่อนแล้วก็กัด
ประกาศ120,000
120,000หรือว่า120,000
อันนี้มีจานหลวงพ่อเฉลิม
มีจานด้านหลัง120,000แล้วโอเคอันนี้ก็ น้ำทองคำขนาดเกือบ20
ใช่ครับประมาณ20 กรัม
20
พระเนี่ยพระไม่หากัน
120,000 80,000ได้ไหม
80,000 ราคาสมัย
เพราะขายกันอยู่ประมาณ80,000 90,000เนี่ย
ก่อนเลยนะ
80,000ราคาสมัยก่อน
ใช่ราคาสมัยก่อนเลย70,000 80,000นี่ราคาสมัยก่อน
ไม่ได้ตามราคา
จริงๆ
ก็ราคาสมัยก่อนเลยนะ เอาดีเนี่ยได้เท่าไหร่เอางี้ดีกว่าไม่อยากต่อเยอะมาตั้งไกล
ถ้าทวนนะไหวไหม
แสนถ้วน
แสนทวนนะไหวไหม
อันนี้ถ้านี้แสนถ้วนอ่ะอันนี้ขอ520,000แล้วกัน มันจะได้ซื้อคู่ไปเลย
603,000เดี๋ยวมีอย่างอื่นให้อีกนี่ตรงนี้ทีเด็ด
อันนี้ได้แล้วนะคู่นี้
ก็เนี่ยคู่นี้630,000เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมทัวร์ให้ตรงนี้อีก
จบ คู่นี้โอเค630,000จบให้นะครับมาดูก่อนครับนี่คู่นี้จบไปก่อนก็เล็กสององค์นี้เรามาดีกันอีกนะ ก็โอเคเต้อันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องมากอันนี้พี่ซื้อพี่จบให้นะพี่จบให้เลยโอเคครับ ขาเข้าวันนี้ก็ซื้อเมื่อวานก็ได้ซื้อน้องวันนี้ก็ได้ซื้อน้องอีก ก็พระทำไมเขาเยอะจังอ่ะ
เมื่อวานได้ยินอะไรแว่วๆไม่รู้ว่าท่วมเพราะกันอะไร
ยังไม่ได้ร่วมไม่ร่วมยังซื้อไปยังเก็บยังไม่ได้ขายเลยบ้าเลยซื้อไปไม่ได้ขายเลย
เอาเดี๋ยวนะผมแบ่งให้นะทั้งหมดโอเค
โอเคอันนี้ตลับพี่ขอนะ
ได้ครับมันยังไงราคา
เป็นไงซื้อพระแล้วแถมตลับด้วยสุดยอดนะแถมตลับด้วยนะ
มันต้องแถม พระเวทนี้มันต้องแถมอยู่ครับ
โอเคก็จบอันนี้พี่โอนให้นะขอเป็นโอนแล้วกัน
ได้ครับได้ครับ
วันนี้เงินสดจ่ายไปเยอะแล้วก็โอนแล้วกันเก็บไว้ซื้อพระด้วยพรุ่งนี้ผมมีสั่งสร้าง
ไม่มีปัญหาสำหรับนะ
โอเคครับก็ต้องขอบคุณน้องเต้มากนะครับจบอยู่ไปที่620,000
สามเนี่ย
เอา30,000
โอ้โหหักคอเราอีก
630,000
โอ้ยอด
630,000 บาทโอเคจบดีลครับผมโอเคเลยครับ
แล้วว่า
มีอะไรใครมีพระเครื่องนะครับที่จะแบ่งปันนะครับทักมาได้นะครับทางเพจทาง Facebook นะครับหรือทางไลน์ดีนะครับบอยพระแท้นะครับนะฮะเดี๋ยวก็ถ้าพระแท้นะครับผมจะทักกลับไปหรือโทรหาเลยนะพี่นะสำหรับคนที่ผมไม่ได้ทักหรืออ่านแล้วไม่ได้ทักไปนะครับคือพระยังไม่ได้สากลหรือยังไม่ได้เล่นนะพี่นะก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ